ตัวเองเนี่ยสามารถเสริมจมูกได้โด่งพุ่งได้ขนาดไหนนะครับวันนี้หมอก็มีวิธีเช็คง่ายๆนะฮะ คนไข้ที่มีความคิดที่จะเสริมจมูกนะฮะก็จะมีคำถามมาว่าตัวเองเนี่ยสามารถเสริมจมูกได้โด่งพุ่งได้ขนาดไหนวันนี้หมอก็มีวิธีเช็คง่ายๆนะฮะก็คือว่าคนไข้เนี่ยใช้นิ้วมือตัวเองนะครับจับบริเวณสันจมูกและปลายจมูกดูนะฮะสันจมูกเนี่ยถ้าเราจับขึ้นมาแล้วเราสามารถยืดเนื้อจมูกได้เยอะนะฮะเหมือนกับเนื้อยางเลยนะฮะยืดออกไปได้เยอะเนี่ยแสดงว่ามีเนื้อจมูกบริเวณสันที่เยอะสามารถทำบริเวณสันจมูกตรงนี้ได้โด่งนะครับส่วนปลายจมูกเนี่ยให้ลองจับบริเวณฐานจมูกตรงข้างล่างดูนะฮะแล้วลองยืดขึ้นข้างบนดูนะครับถ้าเราสามารถยืดบริเวณฐานจมูกออกไปข้างหน้าได้เยอะแสดงว่าสามารถทำปลายจมูกให้พุ่งได้เยอะนะฮะแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยอันนี้เป็นการประเมินเบื้องต้นนะครับอย่างไรการประเมินเนื้อที่ถูกต้องและแม่นยำเนี่ยควรจะไปให้ศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางเนี่ยช่วยประเมินอีกทีก็ได้ครับ